สวัสดีค่ะ พบกับเอมี่จาก Amybelove ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีหนังสือดีๆ ข้อคิดดีๆ มาฝากทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ก่อนอื่น เอมี่อยากจะถามว่า คุณเคยเจอคนที่ทำให้เราคิดแบบนี้ไหมคะ ทั้งๆที่เพื่อนร่วมงานคนนั้นกลับบ้านเร็วกว่าคนอื่น ทำไมเขาถึงทำงานออกมาได้ดีจังเลย หรือทำไมคนนั้นส่งงานทันกำหนดตลอดเลย ทั้งๆที่เขาก็ดูไม่รีบ หรือว่าทำไมคนนั้นทำงานชิลจังเลยอะ ถ้าคุณเคยเจอคนแบบนี้แล้วก็ เขาคนนั้นอาจจะรู้เคล็ดลับดีๆก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า คนทำงานสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เขียนโดย Takeshi Furukawa ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพฤติกรรมมนุษย์ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่จะบอกเคล็ดลับการทำงานที่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องทำงานหนักมากจนเกินไปค่ะ แค่นี้ก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เคล็ดลับจากหนังสือเล่มนี้นะคะ เรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่า คนชอบความสมบูรณ์แบบกันก่อนค่ะ คนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะคะ จะพิถีพิถันในทุกรายละเอียด เป๊ะทุกขั้นตอน ลองคิดดูนะคะว่า คุณเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบหรือเปล่า จริงๆแล้วคนแบบนี้ก็มีข้อดีมากมายนะคะ เช่น เป็นคนที่มีความพยายามอยู่เสมอ เป็นคนที่ยอมรับและไว้วางใจจากคนรอบข้าง เกิดข้อผิดพลาดในการทำงานน้อย และได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าติดนิดเดียวก็คือ การทำงานที่สมบูรณ์แบบเนี่ย มักจะขัดขวางการทำงานที่ต้องการความเร็วนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ ความกลัวว่าจะทำงานพลาด ก็จะก่อให้เกิดความกดดัน ความเครียด และความไม่สบายใจด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆชอบความสมบูรณ์แบบแล้วก็ เรามีวิธีที่คุณจะสมบูรณ์แบบได้มากกว่า ในรูปแบบของคำว่า การทำงานแบบยืดหยุ่นค่ะ คนที่ทำงานแบบยืดหยุ่น จะกล้าละทิ้งส่วนที่ไม่สำคัญ และมองหาส่วนที่สำคัญ เพื่อลดการเสียเวลาในสิ่งที่ไม่จำเป็นค่ะ ในบทที่1นี้นะคะ หนังสือเล่มนี้จะบอกถึงการสร้างผลงานให้มีประสิทธิภาพในเวลาที่สั้น มีวิธีการอะไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่1 คนที่ทำงานยืดหยุ่นจะต้องแบ่งงานเก่งค่ะ การคิดว่ายิ่งเสียเหงื่อมากเท่าไหร่ ผลงานก็จะยิ่งออกมาดีเท่านั้น เป็นเรื่องโกหกและไม่จริงเสมอไปค่ะ คนทำงานยืดหยุ่นจะไม่เก็บงานทุกอย่างไว้คนเดียว แต่จะแยกแยะหน้าที่ตนเองและคนอื่นได้ชัดเจน ตั้งใจทำงานในส่วนของตนเองในเวลางานให้เสร็จ และใช้เวลาส่วนตัวอย่างเต็มที่หลังเลิกงาน และขอให้ทุกคนมีหลักคิดว่า การเลือกผ่อนแรงให้ถูกจุด จะช่วยสร้างผลงานออกมาได้ โดยที่ไม่ต้องพยายาม หมายความว่า ประยุกต์และหาวิธีการที่ใช้แรงน้อยที่สุด แต่ได้ผลงานที่ดี มีคุณภาพนั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่ 2 คือกำหนดระยะเวลาในการทำงานค่ะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าทำงานแบบไฟลนก้น หรือบางคนก็เรียกว่า One Night Miracle หรือว่าวลีหรือประโยคที่บอกว่างานไฟไหม้คืองานคุณภาพกันมาบ้างใช่ไหมล่ะคะ หลักคิดของข้อนี้ก็คือ การทำงานแบบไฟลนก้น จะทำให้สมาธิของเราเพิ่มขึ้น ความคิดก็จะแล่น การกำหนดเส้นตายในการทำงานในแต่ละชิ้น จะทำให้ต้องคิดวิธีที่รวดเร็วเพื่อให้ได้งานที่ดีและเสร็จทันเวลา เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ข้อดีของการทำงานแบบไฟลนก้นนี้ก็คือ จะช่วยเพิ่มสมาธิ ช่วยให้เกิดความคิดที่จะตัดส่วนที่ไม่จำเป็นทิ้งไปได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่มีเวลามานั่งเลือกแล้วนั่นเองนะคะ ผลที่ได้ก็คือทำให้เราสามารถแยกแยะงานสำคัญและไม่สำคัญออกจากกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เคล็ดลับข้อที่ 3 ของการทำงานแบบยืดหยุ่นก็คือ ปรับวิธีการทำงานให้รวดเร็ว โดยไม่ต้องคำนึงถึงรูปแบบมากจนเกินไปค่ะ การที่เรามีปฏิกิริยาตอบกลับต่องานที่รวดเร็ว หรือทำงานได้ทันกำหนดระยะเวลา โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียบร้อยสวยงามมากนัก โดยส่วนใหญ่แล้วจะทำให้หัวหน้าหรือฝ่ายตรงข้ามรู้สึกดีกว่าค่ะ และยิ่งเวลาผ่านไปมากเท่าไหร่นะคะ ความคาดหวังต่องานต่างๆ ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย และเพิ่มแรงกดดันของเรามากขึ้นไปอีกค่ะ
เคล็ดลับที่ 4 จินตนาการว่าถ้าเราเป็นหัวหน้า เราต้องการอะไรจากงานนี้ โดยการทำงานแบบนี้นะคะ จะต้องมีแผนการทำงานที่ชัดเจน กำหนดแผนการทำงานในแต่ละวันเป็นรายสัปดาห์ และทำตามลำดับของแผนงานตัวเอง จะทำให้เรามองภาพรวมของงานได้ออก และเห็นลำดับความสำคัญของงานที่จะทำ และเนื่องมาจากการทำงานในแต่ละอย่าง จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากเรามีแผนงานที่ชัดเจน ก็จะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เคล็ดลับที่ 5 คือทำงานทีละอย่าง วิธีการปฏิบัติคือให้เราแบ่งงานเป็นส่วนย่อยๆ ที่เรียกว่า Baby Step นะคะ ค่อยๆทำไปทีละนิด เพ่งสมาธิไปที่งานเดียว ทำงานให้เสร็จไปทีละอย่าง ถ้ารู้สึกฟุ้งซ่าน ให้เขียนความคิดทั้งหมดลงในกระดาษ จะช่วยให้เราเห็นว่าอะไรควรทำก่อนหลังได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คนที่ทำงานยืดหยุ่นจะมีความคิดที่ว่า ค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายขอให้ส่งทันกำหนดก็พอ ซึ่งเป็นความคิดที่จะไม่ก่อให้เกิดความกดดัน และสามารถเริ่มงานได้ทันทีค่ะ และนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับการทำงานให้มีประสิทธิภาพในเวลาที่สั้น จากหนังสือคนทำงานสำเร็จไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบค่ะ และหากใครที่ชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Amybelove ค่ะ แล้วเราจะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นที่รักของเอมี่ และให้เอมี่ได้เป็นที่รักของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ